วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ศรีสะเกษเกม และการจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด นครลำดวนเกมส์ นำนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเข้ารับโคมไฟพระฤกษ์ไปจุดในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ศรีสะเกษเกมส์ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามกีฬากลางศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ และนำนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเข้ารับโคมไฟพระฤกษ์ไปจุดในการจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด นครลำดวนเกมส์ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคมถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามกีฬากลางศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ